All New Mu-X นะครับผมตอนนี้ก็เรียกว่าออกแบบใหม่หมดจดนะครับ ทุกกระเบียดนิ้วเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านนอกด้านในภายนอกภายในนะครับเรียกว่าออกแบบใหม่หมดนะครับออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมไฟหน้าก็จะเป็นแบบ ไฟ Daytime Signature นะครับผมเป็นไฟเส้นสวยงามมากทีเดียวนะครับพร้อมไฟหน้าระบบ LED นะครับ กระจังหน้าครับออกแบบใหม่นะครับโครเมียมสวยงามทีเดียวนะครับผม นะครับในส่วนของตัวท็อปนะครับมาพร้อมกับระบบออปชั่นฟังก์ชันต่างๆ มากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบความปลอดภัย ADAS นะครับที่ All New Mu-X ใส่เข้ามาให้คุณลูกค้านะครับผมเรียกว่าโอ้โห เพิ่ม ความมั่นใจในการขับขี่อีกมากมายทีเดียวนะครับผม นะครับในส่วนของด้านหน้าครับกระจกก็จะเป็นกระจกกัน UV ด้วยนะครับ พร้อม ตัวท็อปมาพร้อมกับระบบกล้องคู่ด้านหน้านะครับผมเป็นกล้องจับเลนและก็กล้องเบรกอัตโนมัตินะครับผมในส่วนของ New Mu-X ตัวนี้นะครับผมตัวท็อปนะครับก็จะมาพร้อมระบบเตือนรอบคันนะครับ ระบบเซ็นเซอร์เตือนรอบคัน ระบบเตือนมุมอับสายตานะครับ ระบบเตือนก่อนการแซงนะครับผม นะครับโอ้โหเรียกว่าดูภายนอกกันสวยงามทีเดียวครับ มาพร้อมกับล้อแม็กลายใหม่ ขนาด 20 นิ้ว โอ้โห เรียกว่าสปอร์ตดุดันทีเดียวนะครับผม ล้อแม็กลายใหม่สวยงามทีเดียวนะครับ ในส่วนของ รถรุ่นนี้ครับไม่ต้องห่วงครับ เป็นระบบกุญแจ Immobilizer นะครับผมเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับ เป็นกุญแจระบบ Push Start นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันสักนิดหนึ่งครับผม ภายในครับผม โอ้โห ออกแบบเบาะหนังลายใหม่นะครับผม สี น้ำตาลเบจนะครับผม
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าสีนี่ออกไปในทางรถสปอร์ตเลยนะครับผม นะครับเบาะให้มานะครับ เป็นเบาะนั่งคู่หน้าระบบไฟฟ้านะครับสำหรับคุณลูกค้าที่เป็นแฟน MU-X แล้วก็ถามหาเบาะไฟฟ้ากัน ตอนนี้ MU-X ทำมาให้แล้วนะผม
ร้อยครับ
นะครับแน่นอนครับรถรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับผมควบคุมอุปกรณ์ต่างๆบนรถรอบคันนะครับผม
ครับ
นะครับในส่วนของหน้าจอครับโอ้โหรุ่นนี้ก็ให้หน้าจอมาขนาดใหญ่ถึง 9 นิ้วเลยทีเดียว
9 นิ้วนะครับตัวนี้ครับ
นะครับผมเบรกมือเบรกมือก็ปรับใหม่นะครับ เป็นเบรกมือแบบระบบไฟฟ้านะครับผมโอ้โหเรียกว่าใช้งานสะดวกสบายนะครับผมเพียงแค่ปลายนิ้วสะกิดนะครับ
นี่นะ ไฟฟ้าครับ
ระบบเกียร์เป็นอัตโนมัติพร้อมระบบ manual นะครับ และก็โอ้โหเดี๋ยวพามาดูตรงนี้ครับ สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบโหมดขับขี่แบบสปอร์ตครับ มี การเพิ่มปุ่มปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยมาให้นะครับผม ในต้อง เสียบไฟนะครับ ขนาด ไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์นะครับ เรียกว่าไปปิกนิกไปตั้งแคมป์ภายนอกหรือนอกสถานที่นี้ก็สามารถ ต้มน้ำร้อนหุงข้าวได้เลยก็ช่อง USB อีก 2 ช่องนะครับผมสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือ หรือว่าอุปกรณ์พกพานะครับผม
ใช่ครับ
เบาะ
พี่เล็กฝากบอกให้หน่อยครับ
แถวที่ 2 ครับผมเรียกว่าการพับเบาะก็ง่ายทีเดียวนะครับ
ได้
คลิกเดียวนะครับผม ครับพับให้คนที่สองขึ้นหรือว่าพับวางของนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านท้ายกันบ้างครับผมรุ่นนี้ก็เรียกว่าให้มาแล้วนะครับผมสำหรับฝาท้ายระบบไฟฟ้านะครับผมเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับผมวันนี้ พร้อมกับระบบป้องกันการหนีบอัตโนมัตินะครับโอ้โหนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างครับผม นะครับเบาะนั่งให้มาทั้งสองข้างครับไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับผมเดี๋ยวจะน้อยใจว่าให้เฉพาะคนขับหรือเปล่า เราให้มาทั้งสองฝั่งแล้วนะครับผมเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับถุงลมนิรภัย6จุดด้วยกันนะครับผมสำหรับในรุ่นนี้ก็ให้น้อยกว่า6จุดนี่คงจะไม่ใช่มือเอ็กแล้วนะครับ